สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาพบกับ ร้านอาหารของอ้อมนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักเมนูในร้านของเรานะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ รู้จักกับเมนูอาหารที่มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณนะคะ ก่อนอื่นนะคะอ้อมก็จะ นำเส้น ถ้าเป็นเส้นหมี่เหลืองนะคะ เราจะนำไปล้างน้ำก่อนนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราค่อยเอามาลวกบนในน้ำร้อนที่กำลังเดือดๆอยู่นะคะ นี่เป็นหม้อน้ำซุป ที่เราตั้งเอาไว้เนาะ ตอนนี้ก็ทุกอย่างเดือดได้ที่แล้วกำลังหอมกรุ่นเลยค่ะ น้ำซุปของเรากำลังได้ที่เลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณกันนะคะเพื่อนๆ ในน้ำซุปนะคะ เราก็จะใส่ผักหลากหลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นหอมใหญ่ หัวไชเท้านะคะ แล้วก็ ข้างในตัวน้ำซุปเนี่ยก็จะมีทั้งซี่โครงไก่ แล้วก็เป็นกระดูกหมูนะคะเพื่อนๆ เป็นน้ำซุป เป็นน้ำซุปที่ปรุงด้วยกระดูกหมูแล้วก็ซี่โครงไก่ไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราลวกเส้นสุกได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเอาผัก ใส่ลงไปในตะกร้อที่เราลวกเส้นอีกทีนึงนะคะ เราจะไม่ใส่พร้อมกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผักจะเปื่อยมากเกินไป เราจะลวกแค่ผักพอสุกพอเนาะ พอผักสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำผักแล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวที่เราลวกเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไปน็อกน้ำเย็นอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้เส้นของเขาไม่อืดนะคะ เพื่อนๆ เส้นของเขาก็จะยังนิ่มพอดีอยู่ณจุดจุดที่เราพึงพอใจนะคะ ก็จะไม่เละไม่นิ่ม มันจะกินรสชาติคนละอย่างกับที่เรา ลวกแล้วใส่ไปร้อนๆ ทำไมเราถึงทำแบบนี้หรอคะเพื่อนๆ ก็เพราะว่าร้านเราเนี่ยคือร้านที่ทำแล้วก็แพ็คส่งสำหรับลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะคะ เราก็จะทำวิธีนี้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆที่เขาลูกค้าที่เขามาทานหน้าร้านนะคะ เราก็จะลวกแล้วก็ใส่ลงไปในชามเลย ในชามนะคะเพื่อนๆเราก็จะนำผักสลัดนะคะ หรือว่าจะเป็นผักกาดหอมก็ได้นะคะ มาตกแต่งชามเพื่อความสวยงามนิดนึงเนาะ แล้วหลังจากที่เราลวกเส้นเสร็จเราก็เอาเส้นมาใส่ลงไปในชามนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่น้ำมันเจียวกระเทียมนะคะ ลงไปในเส้นของเราเนาะ เพื่อให้เส้นมีความหอมแล้วก็ไม่ติดกันนะคะ น้ำมันเจียวกระเทียมนะคะ เพื่อนๆ ในนี้ก็จะมี กากหมูเจียวอยู่ด้วยนะคะ หลังจากที่เราใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไปในเส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มการตกแต่งจานให้ดูน่าทานกันเลยนะคะ เริ่มจากปลาหมึกบั้งก่อนนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะนำปลาหมึกบั้งนะคะ ไปลวกในน้ำร้อนก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาจัดใส่จานค่ะ ตามด้วยหมูเลยค่ะ หมู ตามด้วยหมูลวกค่ะ พอเราใส่หมูลวกจนได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะตามด้วยกุ้งเลยค่ะ กุ้งนี่จะเป็นกุ้งนึ่งนะคะเพื่อนๆ เราจะนำกุ้งไปนึ่งก่อนนะคะ พอจะใส่ชามเราก็จะนำกุ้งไปลวกอีกทีหนึ่ง เพื่อให้กุ้งนั้นยังมีความร้อนอยู่นะคะ ตามด้วยเกี๊ยวกรอบเลยค่ะ ตามด้วยไข่ยางตูมเลยค่ะเพื่อนๆ ไข่ยางตูมเนี่ยเราจะต้มไข่เป็ดนะคะเพื่อนๆประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีนะคะ เราต้องดูขนาดของไข่เป็นหลัก ถ้าไข่เบอร์เล็กสุดเราจะต้มแค่ เจ็ด นาทีพอค่ะ ถ้าไข่เบอร์กลางเราจะต้ม แปด นาทีนะคะเพื่อนๆ เราก็ต้องดูไข่เป็นหลักนะคะ ว่าไข่เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่นะคะเพื่อนๆ ค่ะ และสำหรับน้ำเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณของเรานะคะ ก็จะมีถั่ว น้ำตาลปี๊บนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตั้งฉ่ายผักชีใบเลื่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตักน้ำซุปที่เราต้มไว้ในหม้อนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ราดลงไปบนตัวเครื่องที่เราได้เตรียมเอาไว้นะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่กลับบ้านเราก็จะใส่ถ้วยแพ็คบรรจุไปไปให้แบบนี้นะคะ ค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ทำเผื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ นำไปปรับใช้ในการทำขายก็ได้ หรือว่าทำกินในครอบครัวก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ